คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่เกิดอุทกภัยมานะคะ ทีมงาน Nine Entertain ของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยือนให้ความช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ น้องใบเตย พิธีกรเฟรชชี่ของเราก็ไปลงพื้นที่นะคะนำอาหารน้องหมาน้องแมว ซึ่งเราได้รับบริจาคจากแฟนรายการ Nine Entertain ที่แสนจะใจดีนะคะ เอาไปช่วยสุนัขแถวคลองทวีวัฒนาค่ะ
ค่ะใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์ค่ะ วันนี้เตยจะชวนเพื่อนๆจาก True Academy Fantasia นำอาหารไปมอบให้กับน้องหมาผู้ประสบภัยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มิกกี้แล้วก็ปอนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ปกติเนี่ยรักสัตว์อยู่แล้วหรือเปล่า
แน่นอนค่ะเมื่อกี้เพิ่งคุยกันเรื่องน้องหมาเองก็คือว่าน้องปอเคยเลี้ยงมีสุนัขอยู่ใช่ป่ะตอนนี้
ใช่เรื่อง น้องหมา เคยเลี้ยง ใช่ใช่ครับแต่คือนี่เพิ่งได้3 เดือนแล้วก็โดนรถชนอะไรเงี้ยครับคือเราเป็นเจ้าของเราก็รู้สึกแบบเสียใจอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ยดาร์กเลย ของมิกกี้มีเลี้ยง2ตัวตอนนี้ค่ะเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ตัวใหญ่ๆซึ่งถ้าสมมติว่าสุนัขของมิกกี้ของน้องปอหรือของทุกคนเนี่ยประสบภัยน้ำท่วมแล้วแบบไม่มีอาหารกินหรือจะไปไหนอันแบบลำบากอะไรเงี้ยก็น่าสงสารก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากจะมาช่วย
ใช่ใช่
แสดงว่าวันนี้ใจมาเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่ารักสัตว์อยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทย
หลังจากที่พี่ๆทหารเรือช่วยกันขนอาหารน้องหมาแล้วก็น้องแมวขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราก็ไม่รอช้าค่ะ ปีนขึ้นรถเพื่อเตรียมตัวลุยอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ ตลอดระยะทางที่เดินทางมานี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะเจอผู้คนมากมายที่โบกรถเพื่อขออาหารขอน้ำรวมถึงขอติดรถเพื่อเดินทางไปด้วยค่ะ ซึ่งก็ทำให้รถของพี่ๆทหารเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คนอย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ถึงคนจะแน่นนะคะ ก็เป็นความแน่นที่อบอุ่นค่ะ เพราะว่าเราได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ทิ้งกันค่ะ
มีแต่เพียงศรัทธาแห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร
ตอนนี้เราก็ลงเรือเพื่อไปในพื้นที่ที่มันลึกกว่านี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศเมื่อกี้ได้เอาอาหารเนี่ยไปแจกน้องหมามากมายเลย
น้องหมาก็ระหว่างทางแล้วที่เรานั่งรถทหารมานี่ก็
เราก็กินไปพลางๆแล้ว
ใช่ครับอร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
ยังไงคะ
นี่เห็นใส่บูทกันเมื่อสักครู่นี้ถ้าเห็นภาพลงน้ำลุยกันเลย เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยหรือยัง
ยังค่ะยัง
ยังไม่เหนื่อยนะยังจิบจิบ
ยังได้อีก
เหรอ
<laughs> ได้อีกได้อีก
แต่ถือว่าน้ำที่นี่สูงเหมือนกันนะคะในแถวทวีวัฒนาคือสูงขึ้นมาถึงแบบเลยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหวังว่าน้ำจะน่าจะลดลงเร็วๆนี้ค่ะ
สูงมากครับ
นอกจากช่วยคนมาแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มาช่วยสุนัขรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีเนาะคือ
ใช่
คนเนี่ยคือมัน
ช่วยเหลือตัวเองได้ไง
คือคนบริจาคใช่ใช่ใช่แต่คือน้องหมานี่
แต่ว่าในเรื่องของสุนัขแมวอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นอกจากที่เราจะมีเป็นเนี่ยเป็นอาหารสำหรับสุนัขนะคะยังมีของแมวด้วย
ใช่ใช่ ครับผม
ก็เราก็ช่วยทั้งสุนัขทั้งแมว
คือหมานี่เขาไม่สามารถซื้ออาหารเองได้อะจริงๆ
แน่นอนค่ะน้องปอ
คือคนนี่เราสามารถยังแบบยังพูดคุยกับคนได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
ให้ฝากคนไปซื้อเอามาให้ยังได้ไงแต่ว่าสุนัข
แต่สุนัขนี่น่าสงสารครับ
ชีพเพื่อชาติเพื่อหมา
เพื่อหมาครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำ
น้ำท่วมมันไม่ท่วมใจจ้ะ
วันนี้ภารกิจก็เสร็จไปด้วยดีค่ะ เพราะได้ความช่วยเหลือจากพี่ๆทหารเรือที่ต้องจากบ้านที่รักในอำเภอสัตหีบมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตทวีวัฒนาเป็นแรมเดือนแล้วค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็อยู่กับนาวาตรีสุรศักดิ์ค่ะ ต้องขอบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้เนี่ยกองทัพเรือได้ให้ความสะดวกกับพวกเรามาทั้งวันเลยนะคะ ต้องถามพี่เลยว่าเหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยไหมเหรอครับผม ก็ไม่เหนื่อยครับ
อย่างลูกน้องที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราเนี่ยมีการให้กำลังใจยังไงบ้างหรือว่าพวกเขามีบ่นบ้างไหมว่าเหนื่อยร้อนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังพลก็มีเหนื่อยนะครับแต่ว่า ทุกคนเนี่ยมาด้วยใจนะครับสมัครใจมาฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาทำด้วยความตั้งใจแล้วเนี่ยเขาเห็นประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยแล้วเขาได้ทำเขาจะรู้สึก มีความสุขที่ได้ทำมากกว่านะครับความเหนื่อยมันก็จะหายไปนะ เห็นลูกน้องบางคนก็บ่นคิดถึงบ้านอะไรบ้างแต่ว่า ก็บ่น คือเหมือนกับว่านึกคิดถึงบ้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยัง หลายคนยังไม่ยอมเปลี่ยนกลับบ้านนะครับยังประสงค์ที่จะอยู่ช่วยงานที่นี่นะครับครับผม
เตยขออนุญาตเป็นตัวแทนขอบคุณพี่ๆทหารทุกคน แล้วก็ให้กำลังใจสู้ต่อไปขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่พี่ๆทหารเนี่ยช่วยดูแลประชาชนแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะ ที่ร่วมเดินทางมากับเตยตั้งแต่กรุงเทพจนถึงตอนนี้นะคะ ก็คือพี่มิกกี้แล้วก็ปอค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะภารกิจของพวกเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะเตยเชื่อว่าระดับน้ำในอีกไม่ช้าก็จะลดลงนะคะเพราะว่าเรายังมีความช่วยเหลือจากทั้งพี่ๆทหารแล้วก็พวกเราคนไทยด้วยกันเองค่ะรวมถึงทีมงาน Nine Entertain ก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ถึงกัน